ประธานคะท่านประธาน พอดีมี เอฟ ซี ขอเพลงของพิทักษ์มานะคะ
หืม
เขาเขาขอเพลงพิทักษ์มานะคะ เอฟ ซี ค่ะ
ขอเพลงของ คุณพิทักษ์
ใช่แล้ว
มันสิวิยากอย่าง
ขอสักหนึ่งท่อนเพลงค่ะ
<coughs> ดนแล้วเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน
เออ
แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีอิหยัง เลย
เออ
ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดมือลงเอ่ยได้แต่งงานกัน
เออ เพลงพี่พี่พิทักษ์เออ
ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโกหรูหรา ก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ
เพลงพิทักษ์ค่ะไม่ใช่เพลงของ
พี่ทักไหน
เอ่อ อันนี้ใครร้องนะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มนเคนค่ะ
โค
ค่ะ
เจ้าคือปล่อยให้อ้ายร้องไปยาวเลยวันนี้
ไอ้บอกฟังโกะทักเลย แล้วเห็นกิ่ง
เอาเพลง
แล้วเห็นกิ่งเป็นไมโครโฟนน่ะ ยึกยักไปยึกยักมาด้วยอีกต่างหาก
โอ้ใช่ตายแล้วตะกี้ผมลืมไปตะกี้เป็นเพลงของพี่มนแคน
พิทักษ์ เออเมื่อ
ใช่ไหม
เออมันพี่เหมือนกัน แต่อันอันนี้พี่มนแคน
พี่มนแคน
แต่ก็เพราะไม่เป็นไรให้อภัยได้
ให้อภัยเอาทางนั้นพี่พี่ทักเอาไว้รอบหน้ากัน
ค่ะ รอบหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน
ปลูกได
ปลูกได้ขยายเป
้ขยายเป็น
็น
โอ้ วันนี้ทำงานในร่มใช่ไหมคะนี่
ล้อมกับขี้ไก่อะไรเลยลูก แดดส่องจนดำปีแล้วตอนเนี้ย
ร้อนมากเลย อบผิวเหรอคะ
แต่ก่อนเขากับไม่แดดนะก็โกก็รู้อยู่ว่าแดดเนี่ยมันเป็นอ่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
มันมีวิตามินดีโก
ใช่ค่ะ
ทำให้กระดูกแข็งแรง
ยิ่งเสพยิ่งดี
คือถ้าเราได้แดดเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีต่อร่างกายของเรา
มิน่าฝรั่งเขาไปอาบแดดชายทะเลกันทั้งวันเลยโอ้โหย
เออก็ซื้อชายหาดยังบ่เห็นบ่ โอ้ย
อ้าวปวดหลัง <laughs> ไหนว่าได้วิตามินดี
ก็มันไม่ดีไงเราถึงต้องมากินวิตามินดีเออนี่ใครแน่เลยเนี่ยแต่ก่อนลุกไม่ได้เลยโก
อ๋อ อ๋ออ่ะแล้วนี้ท่านประธานกำลังเล่นอะไรอยู่คะเนี่ย
เออ วันนี้นะฮะก็พาพี่ๆมาดูนะจำได้ไหมกิ่งตอนมาก่อนที่ผมตัดไปโก
จำได้
อ่านี่ไงกิ่งตอนนี่นี่เป็นอย่างนี้กิ่งตอนของมะเดื่ออ่าอุทุมพรนะโก
ค่ะ
นี่เห็นไหมที่เราตัด นะฮะ เห็นไหมนี่
มันโดนอะไรแปะๆแล้วคะนี่
อันนี้เราก็มาติดตายฮะ
โอ้
อ่าหลังจากที่เราตัด
ตอนเสร็จก็เอามาติดตา
ใช่หลังจากที่ตอนเสร็จแล้วก็ติดตาเดี๋ยวกดเราอยู่นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเอามาให้ดู ตอนเสร็จแล้วก็ติดตาติดตาเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะแตกกิ่งออกมานะ นี่ แบบนี้โกก็พูดไปพลางๆใช่ไหม
นี่คือการติดตานะคะใส่ตุ้มตอนของมะเดื่ออุทุมพรนะคะ
อ่า
ขนาดกำลังดีเลยเนาะท่านประธานเนาะ
ใช่
อันแล้วโอ้โหดูโปกออกมารากสวยเชียว
ใช่ฮะเราแต่งรากหน่อยนึงเพราะว่าบางทีไอ้ตุ้มตอนมันที่มันมันชื้นบ้างมาอะไรบ้างเนี่ย
วันนี้พามาดูหรือจะสาธิตให้ดูด้วยล่ะคะเนี่ย
นี่ สาธิตอย่างฮะ
สาธิตทองจานมั้ง
อ๋อ ลงนี
<laughs> สาธิตการปลูก
้แล้วเจ้าสิเขา
แม
นี่
่
อันนี้ก็คือที่เราติดตาเห็นไหมนี่มันแตกแล้วเนี่ยมันเพิ่งแตกมา
น้องออกมาแล้วนะคะ
อ่าอันนี้คือแบบติดตานะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้อันนี้แบบนี้ก็คือแบบเสียบบนเห็นไหมก่อนอ่านี่มันก็โตไปล่ามก็จะเริ่มทะลุมาเรื่อยๆนะฮะนะครับ
สวยงาม เสียบบน ยกยกให้ดูรากได้ไหมคะเนี่ยโอ้ยรบกวนจังเลยอะ
ไม่เป็นไรฮะ
นะ
เออเจ้าก็ใช้อ้ายมาตั้งแต่แบบนี้ตั้งนานแล้วโก มาเกรงใจอะไรตอนนี้
ไม่หมายถึงว่าถอดกระถางออกมาได้ไหม
อ๋อมีถอดกระถางด้วย
อ่า
มันคือสึก
ทุ่มทุนสร้างนิดนึงแหมพี่ๆเขาเอฟ
เอาถอดกระถางถอดกระถาง
ซี เขาดูอยู่ ว้า
ว้า
ว
ว
นี่คือรากนะคะ
เห็นไหม
รากนะคะฟูใช้ได้เลยท่านประธาน
ใช้ได้ฮะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับผม อันนี้คือรากของกิ่งตอน
ค่ะ
นะครับ อ่าหลังจากที่เราตัดกิ่งตอนมาเสร็จปุ๊บเราก็เสียบแต่ว่าวิธีเสียบยังไม่ได้เสียบให้ดูเลยโกะ
ก็เสียบเหมือนที่เคยเสียบกันนั่นแหละ
เหมือนที่เคยเสียบถ้าใครไม่รู้ใครอยากดูวิธีการเสียบเอ้ยหรือว่าการติดตานะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ได้เลย
อ่า
ว่าอยากดูวิธีการติดตาของท่านประธานติดตาอย่างไร
ทำให้ดูแบบช้าๆชัดๆหน่อย
ระวังอย่างหนึ่งเวลาผมติดตาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคุณรู้ไหม
จะจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมติดตาแล้วคุณจะติดใจ <laughs> สดชื่น
อุ้ย มาสเดมาสเด <laughs> โอ้นี่กำลังทยอยเพิ่มปริมาณ
ใช่เราต้องทำไปเรื่อยๆครับผมนะครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่ในบ้านเราเนี่ยสมัยนี้ก็จะเจอกับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมโกะนะภัยธรรมชาติอันนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทางภาคเหนือภาคอีสานด้วยนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
น้ำท่วมนะครับขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีขอให้บุญรักษาขอให้พระคุ้มครองให้ทุกๆท่านเนี่ยปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
อ่ะนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาให้ดูแค่นี้เออเนี่ยในตะกี้ที่ผมบอกนะผมก็ถ้าต้นไหนที่รากมันมันมีน้อยเนี่ยเราก็เอาไอ้ขุยมะพร้าวออกบ้างนะฮะแล้วเราก็เอาไปปลูกแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพี่ทักค่อยเอารอบหน้านะโกดนะ
ค่ะ